พร้อม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตามรายการ Moto Custom ของเรานะครับ นี่ก็อีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว Royal Enfield IE 650 นะครับ ตัว Interceptor นะครับก็จะเป็นอีกคันหนึ่งที่ลูกค้าออกแบบมาให้เรานะครับ แต่วันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Beyond Cafe นะครับ ก็อยู่ที่อำเภอบ้านโป่งนะครับ ถ้าใครอยากจะมาชิมลางพวกรสชาติของกาแฟแล้วก็อาหารนะครับ ก็ลองมาชิมที่นี่ได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูรีวิวร้านก่อนว่าเป็นไง ตามมาเลยครับ ร้านบรรยากาศโอเคนะครับ มีตรงตกด้วยแล้วก็ ดูแนวแบบร่มรื่นนะ ผมชอบนะครับ ที่นี่ ก็มานั่งกินประจำ แก๊งมอไซค์แก๊งไหนนะครับ มาหรือว่าขับรถยนต์มานะครับ ที่จอดรถเยอะแยะนะครับ สามารถมารวมเป็นแก๊งได้นะครับ สมัยก่อนมีดนตรีสดด้วยนะครับ ตอนคืนถ้าใครแบบอันนี้เข้ามา ก็ดูบรรยากาศร้านอันนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์กาแฟแล้วก็มีทุกอย่างนะครับ มีเค้กอาหาร โหเพียบเลย ยิ่งมองทะลุไปฝั่งนู้นนี่เป็นโซนอาหารเลย แต่ตัวเอง <laughs> มาครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากช่วงหน้ากันเลยแล้วกันนะครับ ดูจากคันนี้แล้ว ค่อนข้างแน่นทุกอย่างเลยนะครับ ใส่อุปกรณ์จัดเต็มเกือบครบนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมมาไล่รายการให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากล้อหน้าก่อนเลย ยาง Pirelli ครับ MT60 นะครับ หน้า 110 หลัง 160 นะครับ อันนี้แล้วก็กระทะล้อ ข้างหน้าเนี่ยเราใช้กระทะล้อหลังมาใส่ล้อหน้า แต่คันนี้จริงๆมาเป็นรถถังสีชุบ แล้วก็ล้อเป็นสีเงินสำหรับคนที่ต้องการล้อเงินทำเป็นดำนะครับ เหมือนคันนี้ก็จะมีล้อหลังนะครับของเขาเป็นล้อสีเงินมา อันนี้เราก็ไปเขาเรียกว่า anodize ไม่ใช่ powder coat นะครับ anodize นะครับ สีล้อที่เป็นเกรดมีเนียมเนี่ย เวลาไดสีมา มันก็จะเป็นผิวงานประมาณนี้ครับ อันนี้คือไดมาแล้วนะครับ เหมือนสีใกล้เคียงกับซื้อล้อใหม่ที่เป็นล้อแต่งอลูมิเนียมของ Racing Boy เลยนะฮะอันนี้ค่าไดอยู่ประมาณวงประมาณ 1,500 บาทนะครับ แล้วก็ดุมเราก็ทำ powder เนี่ยสังเกตดีๆครับ ดุมจะเป็นอีกสีหนึ่ง ส่วนวงล้อก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง ถ้าเราลองดูสังเกตกันดีครับอันนี้ powder มันจะเป็นสีเหมือนแบบว่าอบสีฝุ่นนะครับเพื่อละลายสีติดแต่ anodize เนี่ยมันจะเป็นกรรมวิธีแบบ พูดไม่ถูกครับอันนี้ผมไม่มีความรู้เรื่องนั้นจริงแต่รู้แต่ว่าเรียกว่า anodize นะครับอ่ะฮะ ต่อกันที่บังโคลนหน้าครับบังโคลนหน้าตัวนี้ก็จะเป็นบังโคลนหน้าของสำนักเราเหมือนเดิมนะครับอันละ 1,800นี่ครับเด็ดตรงที่ ใส่กันสะบัดด้วยนะครับอันนี้เป็นกันสะบัดของ YS นะครับ เพราะว่าทุกที Royal Enfield เราจะไม่ค่อยได้ใส่กันสะบัด YS นะครับกันสะบัด YS เนี่ยตัวนี้อยู่ที่ราคา 6,000 บาทนะครับสีดำแล้วก็ชุดขาอีก 2,000 บาทนะครับจบอยู่ที่ประมาณ 8,000 บาทนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับอันนี้ 1 ชุดนะครับส่วนยางโช้คหน้าก็จะเป็นของ งานที่ร้านเรานะครับอยู่ที่ราคา 1,000 บาทมีตรงนี้ปลอกครอบโช้ค ช่วงนี้นิยมจริงเลยปลอกครอบโช้คสีดำเนี่ยถมดำอย่างเดียวเลยรถอะส่วนใหญ่ ปลอกครอบโช้คนะครับ เห็นไหมครับเวลาวางครับมันจะมีเหล็กมีซูเปอร์ลีนมีเหล็กซูเปอร์ลีนเป็นขั้นไว้อยู่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคา 2,000 บาทนะครับสามารถทำใส่ได้ทุกคันนะครับแต่ต้องวางตำแหน่งของชุดโคมไฟให้ดีนะครับเพราะมันจะขั้น เป็นป้องๆขั้นไว้นะครับก็ใช้เป็นพลาสติกซูเปอร์ลีนนะครับกึ่งขั้นไว้อยู่ตรงนี้สีดำๆเหมือนกัน ตอนนี้ราคาชุดนึงอยู่ 2,000 บาทต้องจอดรถทำเท่านั้นแล้วก็ต่อมาคือขาไฟหน้าครับตัวนี้เป็นตัวเหวี่ยงนะครับราคาอยู่ 1,500 บาทแล้วก็ไฟเลี้ยวนี้ชอบมากครับ เป็นทรงเดียวกับ Rizoma นะครับแต่ก็เป็นงานก๊อปนะ งานธรรมดาทั่วไปแต่ราคาไม่ธรรมดาครับอยู่คู่ประมาณ 2,500 เหมือนกันนะครับอันนี้เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูครับ ค่อนข้างสว่างครับแล้วก็สว่างมาก ต่อมานะครับ อยู่ที่กระโหลกไฟหน้าครับโคมไฟหน้าตัวนี้ราคา 1,700 บาทเลนไฟหน้าตัวนี้เป็นลายผีเสื้อนะผมจะเรียกศัพท์เลยว่าเป็นคล้ายๆผีเสื้อหรือกันนะครับมันจะมีช่องตัวนี้สำหรับที่ร้านผมว่าตัวนี้สว่างสุดแล้วสว่างมากนะครับอันนี้ราคาอยู่ 2,500 บาทต่อมาขึ้นมาที่แฮนด์ราคาอยู่ตุ๊กตา750 บาทแล้วก็แฮนด์ rental นะครับอยู่950 บาทครับส่วนปั๊มบนซ้ายขวา ก็จะเป็นปั๊มของตู้ป่า RCB นะครับราคาอยู่ประมาณ950 บาทได้ครับอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับปั๊มตู้ปลาผมชอบนะครับมันได้โชว์กระปุกน้ำมันแต่ถ้าสมมติบางคนใส่นะครับเล่นน้ำมันที่เป็นสีๆได้นะครับของพวกแบมโบ้อย่างเงี้ยครับจะมี step เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสีชมพูสีเขียวหรือสีอะไรเงี้ยครับสามารถเล่นที่น้ำมันได้อีกนะครับแล้วก็ไอตัวสายตัวข้างคลัตช์เนี่ยเป็นคลัตช์น้ำมันนะครับตัวนี้ เป็นคลัตช์น้ำมันละ ก็ตัวนี้มันอยู่900กว่าบาทสายตัวสายถังเนี่ยครับอยู่ประมาณ800กว่าบาทแล้วก็มีตัวเนี่ยครับมันโยงมาข้างล่างตัวนี้ อยู่ 1,300 กว่าบาทได้ครับตัวนี้ครับจะเป็นตัวดึงสามารถใส่ได้เลยนะครับไม่ต้องแปลงจากลูกค้าที่จะซื้อไปปุ๊บแค่ใส่เข้าไปเสียบเข้าไปก็คือเสร็จแล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นแล้วตัวนี้ก็คือจบเลย โดยที่เราไม่ต้องแปลงอะไรทั้งนั้นสายคลัตช์น่าจะใช้ยาวประมาณสัก36ได้ครับสายคลัตช์ความยาวอยู่ประมาณ36แล้วก็มาสวิตช์ไฟพาหมากครับตัวนี้ ที่ผมชอบสวิตช์ไฟพาหมากอยู่ราคาที่850 บาทนะครับรถทุกคันผมแนะนำให้ใส่กันนะครับ ตัวนี้ครับ สำหรับรถเดิมๆเราสามารถเปิดไฟฉุกเฉินได้ มันเป็นของตรงรุ่นเลยนะครับแต่แค่ว่าเวลาใส่เวลาติดตั้งแค่เจาะรูด้านหลัง1จุด เจาะใหม่แล้วก็ใส่ได้เลยครับราคาอยู่ที่800กว่าบาทเองนะครับคุ้มค่าในการเสียเงินมากนะครับแค่ไฟผ่ามาต่อมาก็จะเป็นปลอกแฮนด์ตัวนี้ เป็น ทรง moto นะครับราคาอยู่900 บาทแล้วก็ตุ้มปลายแฮนด์อยู่450 บาท เดี๋ยวเราดูสวิตช์สปอตไลท์กันหน่อยสวิตช์สปอตไลท์ของผมเนี่ยครับจะไม่เหมือนร้านอื่นนะครับจะเป็นตัวเล็กๆจิ๋วๆนะครับซ่อนเอาไว้เป็นอันเล็กๆนิดเดียวเองตัวนี้ ราคาอยู่ที่500 บาทนะครับตัวนี้สำหรับคนที่จะติดสปอตไลท์สามารถซื้อสวิตช์ที่ร้านได้นะครับ แล้วก็มาดูไฟสปอตไลท์กันหน่อย ไฟสปอตไลท์นะครับราคา 2,990 บาทนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่สว่างมากอีกตัวนะครับราคาแบบขั้นพื้นฐาน เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์พลาสติกตัวครอบนะครับเป็นสีเหลืองแต่ถ้าถอดเลนส์ออกก็จะเป็นสีขาวนะครับสำหรับคนชอบที่เป็น2เวอร์ชั่น แต่ชุดหนึ่งนะครับอยู่ที่ทั้งสวิตช์ชุดใส่ไฟของเราชุดใส่ไฟสปอตไลท์ของเรานะครับจะ เป็นชุดใส่ไฟแบบมาตรฐานนิดนึงมี delay ควบคุมแล้วก็มีกล่องฟิวส์ด้วยนะครับอันนี้อยู่ชุด950 บาทแต่รวมทั้งชุดเนี่ยสปอตไลท์อ่ะส่วนใหญ่ที่ลูกค้าติดตั้งกันที่ร้านก็อยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทจบละ ใช้ไฟดีๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกันล้มครับกันล้มล่าง ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับอันนี้ช่วยปกป้องรถคุณทุกคันแนะนำให้ใส่กันล้มล่างนะครับเวลาล้มแปะหรือว่าอะไรเงี้ยผมบอกได้เลยช่วยคุณได้แน่นอนครับต่อมาเป็นท่อโลเวล อันนี้ทรง aero นะครับปลายกระดก 45 องศาค่อนข้างที่จะ ผมว่าเสียงแน่นไม่แพ้กับตัวสั้นแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิป ราคาอยู่ 10,000 บาทเหมือนเดิมถ้าเป็นสีดำนะครับราคาอยู่ 14,000 บาทนะครับตัวนี้ ออกมาปลั๊กหัวเทียนครับ ปลั๊กหัวเทียนเนี่ยราคาอยู่ 1,000 บาทเท่านั้นเองครับ ชุดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะครับของ Japan โดยตรงเลย ผมชอบนะ AV แบบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ญี่ปุ่นนะต้องมา ต่อมานะครับเป็นกาดออย ตัวนี้ก็เป็นลายอังกฤษนะครับกาดออยลายอังกฤษราคา650 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีกันแข้งอีก1ตัวนะครับกันแข้งราคา 1,800 บาทนะครับคันนี้จัดเต็มครับใส่แม่งทุกอย่างจริง แน่นๆไปเลยให้ครบไปเลยไม่มีอะไรให้แต่งแล้วต่อมาชุดสีถังนะครับสีถังกับฝากระเป๋าอันนี้ก็จะเป็น งาน ที่ดีที่สุดของที่ร้านนะครับ เพราะว่าช่างของผมเนี่ยผมต้องบอกได้เลยว่าช่างออกแบบจากในคอมให้ก่อนนะครับ แต่ราคาค่อนข้างแพงนิดนึงก็คือ ผมกล้าพูดนะครับ ช่างผมก็ติดดับ1 ใน 10ระดับประเทศเหมือนกันนะครับ ที่ทำสีนะครับ อันนี้ไม่ได้คุยนะครับ แต่ผมคิดว่าฝีมือเขาเนี่ยโอเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นออกแบบตัว Royal Enfield นะครับ เป็นออกแบบขึ้นมาใหม่ สีถังอ่ะอยู่ประมาณ10,000ฝากระเป๋าอยู่ประมาณ3,500ชุดหนึ่งอยู่ประมาณ13,500แต่แล้วแต่ลายนะครับ เวลาที่ลูกค้าเข้ามาคุยเนี่ยบางใบเนี่ยก็ตกที่15,000เหมือนกัน ถ้ายิ่งทำลายเยอะๆ หรือว่ายากมากๆแบบอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เฉดสีถังก็จะเป็นดำตัดเทาแลมโบ เทาแลมโบมีหลายเทานิดนึง แต่ก็ แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับ ก็จะออก option แบบพวกแรงเงาแบบพวกเฉดพวกนี้ขึ้นมานะฮะ แล้วก็ตัวมิติตรงช่วงตรงนี้นิดนึงตรงฝากระเป๋าเนี่ยครับ ก็จะมีเฉดให้เราไล่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ อยู่ที่ความยากง่ายครับ สามารถบอกพวกผมได้นะครับ สามารถดีไซน์ได้หมดทุกอย่างทุกแบบ ต่อมาสี powder coat นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสี powder coat ฝาเครื่องนะฮะ ราคาอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ ก็จะได้ประมาณสักชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ประมาณ 3 ชิ้น แต่ซ้ายขวานะครับ อยู่ประมาณ 6 ชิ้น แล้วก็มี คันเบรกพักเท้า ฝาปั๊มอะไรพวกนี้ถมดำหมดเลยครับ ช่วงนี้มาด้านหลังนี้เลยก็จะเป็นล้อหลังนะครับ RCB 450 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รัดยางด้วย Pirelli MT60 เบอร์ 160ต่อมาก็จะเป็นขาไฟเลี้ยวหลัง ฝาไฟเลี้ยวหลังของร้านเราก็อยู่ประมาณคู่ประมาณ 180 บาท ไฟเลี้ยวหลังก็จะเป็นตัวเดิมนะครับ เหมือน Rizoma นะครับ คู่หนึ่งอยู่ประมาณ 2,500 ครับ ต่อมาครับก็จะเป็นเบาะนะครับ ก็จะเป็นเบาะทรงคุมโครงนะครับ เพื่อให้เป็นเบาะหน้ากว้างขึ้นมานิดนึง เวลานั่งนุ่มตูดแล้วก็สบายๆนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันตัดท้ายแบบตัดท้ายปกติ ท้ายโค้งอยู่ตัวประมาณ 700 บาทนะครับ แล้วใครสนใจก็สามารถสั่งไปประกอบเองที่บ้านได้ เบาะอยู่ราคาที่ประมาณ 4,000 บาทนะครับ ช่วงนี้ ต่อมาบังโคลนหลังบังโคลนหลังราคาอยู่ 3,500 นะครับ ไฟท้าย ผมชอบไฟท้ายครับ ไฟท้ายอนาล็อก นี่แหละครับ ของดีสว่างตอนคืนชัดเจนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเรา ถ้าเราไม่ใช้ตัวละพันก็ใช้ตัว 4,500 ครับ ถือว่า work สุดเลย คุณภาพการใช้งานก็ใช้ได้นานด้วยนะครับ ต่อมาเป็นขาป้ายครับ อันนี้เป็นขาป้ายที่อยู่บนบังโคลน ใครสนใจบังขาป้ายตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้นะ ตัวนี้มีขายตลอดละ ราคาอยู่ 1,500 บาท สามารถไปเจาะรูเองใส่เองได้นะครับ ตัวนี้ มาฟังเสียงท่อกันหน่อยนึง แต่ผมอาจจะเบิ้ลดังมากไม่ได้นะครับ ได้แค่นิดนึง นะ เสียงท่อโลเวลตัว 45 องศาครับ เป็นท่อตัวเดียวกัน แต่กระดก 45 ถามว่าแน่นเหมือนกันไหม แน่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นท่อยาว ความดังอาจจะ soft ลงมาอีกประมาณสัก 20% แค่นั้น แล้วท่อของโลเวลของทุกตัวนะครับ ผมกล้าพูดเลยว่า เรามีจุ๊บอุดเสียงให้ทุกตัวให้ทุกท่านนะครับนะฮะใครต้องการจุ๊บอุดเสียงเรามีให้ทุกท่านแล้วนะครับ ก็จะเสียงก็จะเงียบนะฮะถูกตามกฎหมายตลอดนะครับผม ก็ แต่สมัยก่อนอาจจะไม่มี แต่ตอนนี้มีให้ครบแน่นอน มาจบแล้วครับ ยังไงฝากติดตามรายการเราไว้ด้วยนะครับ รายการ Moto Custom รายการสาระดีๆ แล้วก็มีรถแนวสวยๆ มารีวิวให้คุณดูนะครับ อย่าลืมสนับสนุนรายการเราด้วย กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ แล้วก็น้ำยา pro moto น้ำยาเคลือบสีรถ แล้วก็น้ำยาทายางเงาไอ้ทายางดำไม่ใช่ทายางเงา ทายางดำนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ ลืม ขอบคุณร้านบียอนด้วยนะครับ ที่สนับสนุนเราแล้วก็ให้ใช้สถานที่ด้วยครับ ขอบคุณครับ